อ่าสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในคลิปสรุปเนื้อเรื่อง Division ทู Part สอง นะครับผม คลิปนี้เราก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เปิดการทำงานของ Isaac Node อีกครั้งและกลับมาถึง White House นะครับ เราก็พบกับการถกเถียงกันระหว่างเคลโซและแมนนี่นะครับ เคลโซนะครับได้ออกไปตระเวนหาข่าวในเมืองนะครับ และก็กลับมาพร้อมกับข้อมูลบางอย่าง เคลโซนั้นนะครับ ตอนนี้ได้รู้แล้วว่ายารักษานะครับถูกส่งไปที่ไหน นั่นก็คือตึก Capitol Hill นะครับ แต่ว่าแมนนี่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถฝ่าแนวการป้องกันของ True Sons เข้าไปได้เลย เนื่องจากที่นั่นถูกป้องกันอย่างแน่นหนา ส่วนเคลโซนั้นนะครับ มีอีกข้อเสนอหนึ่งนะครับ นั่นก็คือถ้าเราสามารถทำให้ satellite หรือดาวเทียมของ Division กลับมาทำงานได้นะครับ เราก็จะสามารถทำอะไรบางอย่างได้ เพราะว่าเราจะมีระบบช่วยเหลือนะครับ ในขณะเดียวกันแมนนี่ก็ได้ข่าวมาอีกอย่างนั่นก็คือ มีข่าวว่าประธานาธิบดีเอลิสนะครับ รอดชีวิตจากการที่ Air Force One ตก และถูกควบคุมตัวโดยหนึ่งในสาม faction ที่อยู่ในเมืองนี้ แต่ไม่รู้ว่าที่ไหน และคิดว่าควรจะต้องตามหาประธานาธิบดีเอลิสก่อน ในขณะเดียวกันเคลโซก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ต้องการตอนนี้ไม่ใช่นักการเมืองนะครับ แต่แมนนี่ก็ให้เหตุผลเสริมอีกนะครับว่าเราอาจจะต้องใช้นะครับประธานาธิบดีในการเข้าถึงข้อมูลความปลอดภัยบางอย่าง เพื่อการเข้าถึงยารักษานะครับผมเคลโซก็ได้หัวเย็นลงนะครับ รวมถึงกำลังคิดว่านะครับ ถ้าเราเปิด chain node ให้อีกอันให้ทำงานได้นะครับ น่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับผม โดยพื้นที่ต่อไปที่ Division ต้องไปนะครับ นั่นก็คืออ่าเป็น Viewpoint Museum นะครับ เนื่องจากว่ามีการรายงานพบเห็นกิจกรรมของ True Sons ในพื้นที่นะครับ หน่วย Division ก็เลยต้องไปสำรวจ จากการบุกเข้าไปเนี่ยหน่วย Division ก็ต้องฝ่านะครับกองกำลังของ True Sons เข้าไปใน Viewpoint Museum นะครับ หลังจากที่ผ่าน Viewpoint Museum เข้าไปได้นะครับ ปรากฏว่านะครับ Division ได้พบว่า True Sons ได้ดัดแปลงนะครับ รวมถึงใช้งานนะครับเครื่องมือในสถานี Viewpoint นะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นศูนย์รวมในการติดต่อสื่อสารกันของ True Sons ในวอชิงตันดีซีนั่นเองทำให้นะครับแมนนี่โอเทกาได้ตัดสินใจที่จะเข้าครอบครองนะครับอุปกรณ์ส่งสัญญาณนี้ และเปลี่ยนให้มันใช้งานเพื่อเป็นประโยชน์ต่อหน่วย Division แทนนะครับ หลังจากที่ทำการแฮ็กตัวส่งสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับเหล่า True Sons ก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ได้ใช้ อี เอ็ม พี เพื่อที่จะทำลายเครื่องมือสื่อสารซะ แต่สุดท้ายนะครับ Division ก็สามารถทำลาย อี เอ็ม พี Jammer ลงได้สำเร็จ และยึด Viewpoint Museum มาไว้ใช้สำหรับการติดต่อสื่อสารได้ และทำลายการติดต่อสื่อสารของ True Sons ในวอชิงตันดีซีทิ้งนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พื้นที่ต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Air and Space Museum นะฮะที่มีการรายงานเห็นกิจกรรมของ True Sons ในอีกพื้นที่นั่นเอง ซึ่งหน่วย Division นะครับได้แทรกซึมเข้าไปทางประตูหลังของ Air and Space Museum ด้วยความช่วยเหลือจากหนึ่งใน True Sons ที่แทรกซึมอยู่ภายในทำให้สามารถเล็ดลอดเข้าไปทางประตูหลังได้นะครับ หลังจากฝ่ากองกำลัง True Sons เข้าไปได้นะครับ Division ก็พบว่านะครับ True Sons ได้เปลี่ยน Air and Space Museum ให้กลายเป็นฐานผลิตอาวุธ โดยการเอาพวกจรวดต่างๆที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ มาดัดแปลงเพื่อเป็นขีปนาวุธระยะสั้นนะครับ Division จึงตัดสินใจที่จะทำลายโรงงานผลิตอาวุธแห่งนี้ทิ้ง ซึ่งเขาก็ทำได้สำเร็จนะครับ หลังจากที่เคลียร์ Air and Space Museum เสร็จนะครับ หน่วย Division ก็ได้รับข่าวร้ายนั่นก็คือหนึ่งใน Settlement ที่อยู่ในวอชิงตันดีซีนั่นคือ Settlement Castle ถูกโจมตีนะครับจากอาวุธเคมีทำให้ไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกเลย และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับ โดยเคลโซที่อยู่ที่นั่นนะครับ ได้บอกว่ามีผู้รอดชีวิตจากการโจมตี Settlement Castle เพียง เจ็ด รายเท่านั้นนะครับ และการโจมตีมาจาก Jefferson Plaza ซึ่งเคลโซก็บอกเราว่ารู้นะว่าต้องทำยังไง
Kill them all.
ทำให้แมนนี่โอเทกานะครับส่งกองกำลัง Division บางส่วนนะครับเข้าไปเพื่อสำรวจ โดย Division ได้บุกเข้าไปใน Metro นะครับซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ หลังจากฝ่ากองกำลังของ True Sons เข้าไปนะครับ ไปจนถึงฐานทัพใต้ดิน หน่วย Division ก็ได้ค้นพบว่า True Sons ได้ดัดแปลงสถานที่แห่งนี้เป็นที่เป็นแลบในการผลิตอาวุธเคมี ดี ซี หกสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นสารเคมีตัวเดียวกับที่ใช้ยิงใส่ Settlement Castle นั่นเอง หน่วย Division จึงต้องทำลายแลบแห่งนี้ทิ้งรวมถึงจัดการกับผู้ที่คุมปฏิบัติการในสถานที่นี้นั่นก็คือวิลสันนั่นเอง หลังจากที่จัดการกับแลบผลิตอาวุธเคมีของ True Sons ได้นะครับ เป้าหมายถัดไปนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์อเมริกันนะครับ ซึ่งได้รับรายงานว่า True Sons ได้มีการจับตัวนักโทษที่เป็นเหล่าไฮยีน่าไว้ที่นี่นะครับ โดย Division จึงบุกเข้าไปเพื่อตรวจสอบนั่นเองนะครับ หลังจากฝ่ากองกำลัง True Sons เข้าไปนะครับ ปรากฏว่าในที่นี้นั้นไม่มีไฮยีน่าอยู่ แต่ว่าหน่วย Division ก็ได้รับข้อมูลการสอบสวนเหล่าไฮยีน่ามาแทน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อหน่วย Division อย่างมากนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ แมนนี่โอเทกามีแผนจะใช้สำนักงานใหญ่ของ Space Administration นะครับในการส่งสัญญาณดาวเทียมนะครับ เพื่อกระจายสัญญาณและเชื่อมต่อเครือข่ายของ Division ให้กลับมาใช้งานได้ทั่วประเทศอีกครั้งนะครับ แต่ปัญหามีอยู่ข้อเดียวครับ นั่นก็คือตอนนี้สถานที่นั้นเป็นฐานปฏิบัติการของ True Sons อีกแล้วครับทำให้หน่วย Division นะครับต้องส่ง Strike Team นะครับเข้าไปเพื่อเคลียร์พื้นที่ และจัดระเบียบสัญญาณโดยใช้ตัวส่งสัญญาณดาวเทียมนะครับ เพื่อเชื่อมต่อเครือข่ายของ Division เข้าด้วยกันทั่วประเทศอีกครั้งนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องบุกขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อจัดตำแหน่งของดาวเทียมเข้าด้วยกัน หลังจากจัดตำแหน่งดาวเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมๆกับฝ่ากองกำลังของ True Sons เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องเข้าไปติดตั้งตัวส่งสัญญาณรีเลย์เพื่อทำให้สัญญาณดาวเทียมใช้งานได้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวส่งสัญญาณได้เสร็จปุ๊บผู้พันของ True Sun นะครับสตีฟนะครับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อขัดขวางเราแต่สุดท้ายเราก็สามารถจัดการได้สำเร็จนะฮะ หลังจากที่เราได้ทำการเชื่อมต่อดาวเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป้าหมายถัดไปนะครับจะเป็นฐานที่มั่นของ Outcast นะครับนั่นก็คือสำนักงานใหญ่ของ ดี ซี ดี หรือว่ากรมควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกานะครับเนื่องจากมีรายงานว่านะครับเหล่า Outcast ได้มีกิจกรรมบางอย่างในสถานที่นี้เหล่าตัวเอกจึงถูกส่งเข้าไปสำรวจนะครับ หลังจากที่ฝ่ากองกำลังของ Outcast เข้าไปนะครับ หน่วย Division ก็ได้พบว่า ทาง Outcast ได้ดัดแปลง Headquarter ของกรมควบคุมโรคนี้เป็นแลบนะครับเพื่อใช้ในการ ผลิตอาวุธชีวภาพนะครับโดยเหล่า Outcast ได้นำเซลล์ของคนบางคนนะครับที่มีภูมิต้านทาน Green Poison เพื่อนำมาใช้เป็นดัดแปลงเป็นอาวุธชีวภาพในการ เป็นพาหะของ Green Poison ในการก่อวินาศกรรมนั่นเอง หน่วย Division จึงได้ทำการทำลายแลบทิ้งนะครับรวมถึงดาวน์โหลดข้อมูลทั้งหมดจากการทดลองกลับมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์นะครับหลังจากโจมตีแลบของ ดี ซี ดี แล้วนะครับหน่วย Division ก็ได้รับรายงานว่านะครับเหล่าไฮยีน่าได้ยึดสำนักงานใหญ่ของธนาคารในวอชิงตันดีซีเป็นฐานที่มั่นนะครับรวมถึงเมื่อเร็วๆนี้นะครับได้มีการเก็บกู้บางสิ่งบางอย่างมาจากซาก Air Force One ที่ตกนะครับ ทำให้เหล่าตัวเอกนั้นถูกส่งเข้าไปตรวจสอบนะครับ หลังจากที่ฝ่ากองกำลังไฮยีน่าเข้าไปถึงห้องนิรภัยของธนาคารแล้วนะครับไอแซคก็สามารถดักฟังวิทยุของเหล่าไฮยีน่าได้แล้วก็พบว่าสิ่งที่ไฮยีน่าเก็บกู้มาจาก Air Force One นั้นไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งของนะครับแต่เป็นตัวประธานาธิบดีเอลลิสนั่นเองอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเดิมทีเนี่ยเอลลิสเนี่ยไม่ใช่ ประธานาธิบดีนะครับแต่ว่าเป็นโฆษกของทำเนียบขาวแต่ว่าด้วยระบบของสหรัฐอเมริกาปุ๊บเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ตำแหน่งสูงกว่าสมมุติประธานาธิบดีนะครับเสียชีวิตหรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่ที่มีตำแหน่งรองลงมาอย่างเช่นรองประธานาธิบดีนะครับจะถูกมอบหมายหน้าที่ให้สาบานตนเป็นประธานาธิบดีแทนและเป็นอย่างนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับและการที่โฆษกได้เป็นประธานาธิบดีนะครับนั่นหมายความว่าเจ้าหน้าที่สูงกว่านั้นได้ตายหมดแล้วนะครับ และจากการที่ดักฟังวิทยุได้นี้เองนะครับทำให้ตัวเอกนะครับได้รับภารกิจใหม่นั่นก็คือพาตัวประธานาธิบดีกลับมาอย่างปลอดภัยนะครับซึ่งในที่สุดนะครับตัวเอกก็ได้จัดการกับเหล่าไฮยีน่าที่จับตัวประธานาธิบดีไว้อยู่นะครับและสามารถ พาประธานาธิบดีกลับไปทางเฮลิคอปเตอร์ได้นะครับ ซึ่งหลังจากประธานาธิบดีไปแล้วนะครับไฮยีน่าก็ได้ส่งกองกำลังทั้งหมดที่อยู่ในตึกนะครับมาเพื่อจัดการกับดิวิชั่นเนื่องจากเสียประธานเสียประธานาธิบดีไปนั่นเองแต่สุดท้ายเราก็สามารถฝ่ากองกำลังของไฮยีน่าออกมาได้สำเร็จนะครับ หลังจากที่เราได้กลับมาถึงทำเนียบขาวปุ๊บนะครับเราก็ได้เข้าพบประธานาธิบดีเอลิสโดยทันทีซึ่งก็ตามประชานักการเมืองนะครับเอลิสก็ได้พูดโน่นนี่นั่นนะครับซึ่งทำให้เคลโซออกจะไม่ค่อยพอใจเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้น เอลิสก็ได้เข้าเรื่องนะครับ บอกว่าตัวอย่างของ Broad Spectrum Antiviral นะครับ ได้ถูกส่งมาที่ ดี ซี ครับ โดยเอลิสนะครับ ได้ใช้คำว่าเพื่อการดำเนินต่อไปของรัฐบาลนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า Antiviral ตัวนี้เนี่ย มันเป็นทางนะครับที่จะใช้ต่อสู้กับการติดเชื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปลิโอ อินฟลูเอนซ่านะครับ หรือแม้กระทั่งไข้หวัดธรรมดาและ Green Poison นะครับ ไม่ใช่วัคซีนนะครับ แต่เป็นยารักษานะครับ ซึ่งเอลิสก็บอกนะครับว่าเอลิสรู้ว่าไอ้ antiviral ที่ว่านั่นอยู่ที่ไหน แต่ก็ว่าการจะไปถึงได้นะครับ เอลิสต้องการกระเป๋าที่พกมาด้วยซึ่งอยู่บน Air Force One และถ้าใครจำได้นะครับ ไอ้กระเป๋าที่ว่าเนี่ยอยู่กับ True Son ที่ Capitol นะครับผม เอลิสก็บอกว่างั้นก็ไปเอากลับมาเซ่ ไม่สนหรอกจะใช้วิธีไหนอ่ะ โดยเอลิสก็ยังบอกอีกนะครับว่าถ้าเราต้องการประเทศนี้กลับคืนมานะครับ เราก็ต้องทำสิ่งที่มันจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ แน่นอนว่าตอนนี้ครับไม่ใช่เวลาที่จะมาแคร์คะแนนโหวตนะครับ เอลิสมาที่นี่เพื่อทำภารกิจให้บรรลุนะครับ และคาดว่าเราจะทำด้วยเช่นกันนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ตัวเอกนะครับก็ได้รับมอบหมายภารกิจใหม่ให้ไปยัง Federal Emergency Bunker ซึ่งเป็นที่ที่แมนนี่นะครับได้ส่งหน่วย Division หนึ่งทีม เข้าไปเพื่อเปิดระเปิดการทำงานของระบบ เอส เอช ดี ใหม่ แต่ว่าได้ขาดการติดต่อไปนะครับ เลยส่งเราเข้าไปเพื่อสำรวจดูว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ตัวเอกนะครับฝ่ากองกำลังของ Outcast เข้าไปในบังเกอร์นั่นเองนะครับ ตัวเอกนั้นก็ได้พบกับศพของทีม Division ทีมก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งหมด สามร่าง ซึ่งหลังจากที่พบนะครับ แมนนี่ก็ถึงกับไม่เชื่อเลยนะครับว่า Outcast นะครับจะสามารถจัดการกับหน่วย Division ได้ในการต่อสู้แบบแฟร์ๆซึ่งหน่วย Division เนี่ยมียุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่ามากนะครับ แต่ว่าเนื่องจากร่างมีทั้งหมด สามร่างนะครับ ซึ่งจำนวนไม่ครบนะครับ และในทันใดนั้นเองก็มีการติดต่อเข้ามาจากมายาเวลส์ซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่ยังเหลือรอดของทีมก่อนหน้านี้นะครับ แมนนี่นะครับก็เลยติดต่อกับมายาให้กลับมารวมทีมกับเรานะครับ และเมื่อเรากลับไปรวมทีมกับมายาได้นะครับ ซึ่งเธอในตอนนี้ครับได้เสียอุปกรณ์ทั้งหมดไปเหลือแค่นาฬิกานะครับ หลังจากที่มายาเจอกับเราปุ๊บนะครับ เหล่า Outcast เป็นฝูงก็ได้ตามเธอมา แล้วก็ได้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้น ซึ่งทั้งตัวเอกและมายาเวลช์นะครับก็ได้รวมพลังกันและต่อสู้กับเหล่า Outcast จนเป็นผลสำเร็จนะครับ หลังจากที่เก็บกู้ Shade Node กลับมาได้แล้วนะครับ เป้าหมายถัดไปของ Division ก็คือการจับตัวนักวางแผนของ Outcast ที่อยู่ใน theater นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ได้บุกเข้าไปสองทางนะครับ โดยตัวเอกกับเคลโซได้ปฏิบัติการร่วมกันในภารกิจนี้ โดยเคลโซไปอีกทางส่วนตัวเอกจะบุกเข้าไปทางข้างหน้านะครับ แต่ว่านะครับหลังจากบุกเข้าไปได้จังหวะหนึ่งนะครับ สัญญาณการติดต่อจากเจ้าหน้าที่เคลโซก็ได้ขาดหายไปนะครับทำให้เรานะครับต้องเปลี่ยนแผนเล็กน้อยโดยให้ตัวเอกนะครับ เป็นคนเข้าไปจัดการจับตัว นักวางแผนได้ตัวเองนะครับ แต่แน่นอนนะครับ เนื่องจากนักวางแผนได้เตรียมพร้อมกับการรับมือกับ Division อยู่แล้วนะครับทำให้เรานั้นนะครับติดกับดักหลายชั้นของนักวางแผน แต่ว่าเราก็สามารถเอาตัวรอดกลับมาได้ทุกครั้งนะครับ และหลังจากบุกเข้าไปในตัวตึกนะครับ เราก็ได้พบกับเจ้าหน้าที่เคลโซอีกครั้ง ซึ่งเธอบอกว่า เธอนั้นสบายดีนะครับ แค่นาฬิกาพังทำให้ไม่สามารถติดต่อกับใครได้นั่นเอง ซึ่งหลังจากพบกับเคลโซอีกครั้งนะครับ เคลโซก็บอกว่าให้เรายึดตามแผนเดิมนะครับ โดยให้เราบุกเข้าไปใน concert hall จากข้างหน้า โดยเคลโซจะอ้อมไปอีกทางนะครับ หลังจากที่ตัวเอกได้บุกเข้าไปถึง concert hall ซึ่งเป็นที่ที่คาดว่านักวางแผนอยู่นะครับ ปรากฏว่าเราก็ได้ติดกับอีกครั้ง เนื่องจากนักวางแผนไม่ได้อยู่ที่นั่นนะครับ แต่ว่าใช้ concert hall ในการไลฟ์มาจากที่ที่ตัวเองอยู่นั่นเอง ซึ่งนักวางแผนได้ปิดประตูตีแมวตัวเองนะครับ เราก็ต้องรับมือไปเรื่อยๆนะครับ จากกองกำลัง Outcast ที่โหมกันเข้ามาใน concert hall เรื่อยๆ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่เคลโซได้อ้อมเข้าไปข้างหลังนะครับ และได้ทำการจับกลุ่มลากคอนักวางแผนกลับมาได้สำเร็จนะ แน่นอนว่านะครับยังไม่จบแค่นั้นนะครับ อีกภารกิจหนึ่งที่เราต้องไปจัดการกับกองกำลัง True Sons นั่นก็คือเหล่า True Sons นะครับได้ยึด Lincoln Memorial เป็นฐานนะครับ และมีกิจกรรมบางอย่างที่นั่น เราจึงต้องไปสำรวจนะครับว่า True Sons ได้มีแผนอะไรกันแน่ หลังจากที่บุกเข้าไปใน Lincoln Memorial ปุ๊บนะครับ เราก็ได้พบว่า True Sons ได้ดัดแปลงสถานที่แห่งนี้เป็นฐานที่มั่น และใช้อุโมงค์ใต้ดินของลินคอล์นอนุสาวรีย์ลินคอล์นนะครับ ในการเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ต่างๆของรอบๆ ดี ซี นั่นเองทำให้เราต้องทำการจัดการกับฐานที่มั่นแห่งนี้ทิ้ง และนั่นนะครับก็คือเป็นภารกิจสุดท้ายในการเคลียร์พื้นที่ของวอชิงตันดีซีครับ สำหรับใน part ถัดไปนะครับ ผมจะพาทุกคนบุก Stronghold หรือฐานทัพทั้ง สาม ฝ่าย ซึ่งเป็นภารกิจหลักนะครับของ Division ทู ภาคหลักด้วยเช่นกัน จะเป็นยังไงนั้น พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ